รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 นายณัฐพันธ์ แควภูเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองข่า คุรุประชาวิทยา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านหนองข่า คุรุประชาวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองข่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 175 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 22 คน ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงระบบสำหรับครูโรงเรียนบ้านหนองข่า คุรุประชาวิทยา 1. สภาพปัญหา การคิดเชิงระบบเป็นความคิดรวบยอดที่เป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาในระดับขั้นพื้นฐาน แล้วยังส่งผลต่อครู ซึ่งจะต้องพึงมีคุณลักษณะที่สำคัญดังกล่าวนี้ เพราะการคิดเชิงระบบจะช่วยทำให้มนุษย์สามารถเผชิญหน้ากับปัญหาที่วิกฤตและซับซ้อน นอกจากนั้นการคิดเชิงระบบยังมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเครื่องมือการวางแผนและการพัฒนาระบบ ซึ่งช่วยทำให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ เป็นหลักประกันความสำเร็จในการดำเนินงาน 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ประชุม วางแผน เตรียมการ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ 4 ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. ระดับครู 75%ครูได้รับการส่งเสริมด้านการคิดเชิงระบบ และนำทักษะการคิดไปพัฒนาผู้เรียน 2. ระดับผู้เรียน 80%ของผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย 80%ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 80%ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิตวิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน คะแนนการสอบ RT ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ คะแนนการสอบ NT ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ คะแนนการสอบ O-NET ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือมีพัฒนาการมากขึ้น และมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติด และอบายมุข สถานศึกษาดีเด่น ระดับเงิน ประจำปี 2566 2. โรงเรียนมีผลการประเมินคะแนนเฉลี่ย NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ 3. โรงเรียนมีผลการประเมินคะแนนเฉลี่ย O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ 4. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในโครงการเพชรในตม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 5. รางวัลผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับยอดเยี่ยม ด้านการบริหารสถานศึกษา ระดับจังหวัด 6 รับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 รางวัลที่เกิดกับตนเอง รางวัลผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับยอดเยี่ยม ด้านการบริหารสถานศึกษา ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 รางวัลที่เกิดกับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายกฤษกรยศรุ่งเรือง รางวัลเสมา ปปส ดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2566 รางวัลที่เกิดกับผู้เรียน 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 3 คน จากการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองข่าคุรุประชาวิทยา โดยได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น